ตัวอย่างผลตรวจเลือดของผู้ป่วยไตเสื่อม ค่าที่ควรจะรู้จักนะคะก็คือ อี จี เอฟ อาร์ ค่านี้จะบอกว่าเราเป็นไตเสื่อมระยะที่เท่าไหร่นะคะ จากตัวอย่าง สามสิบห้าจุดหนึ่งสอง ก็คือไตเสื่อมระยะ สาม บี ค่ะ ค่าที่สอง ครีเอตินีน หนึ่งจุดสี่แปด นะคะ ค่าปกติถ้าตามใบตรวจเลือดก็จะคือไม่ควรจะเกิน หนึ่งจุดสี่ นะคะ ก็สามารถดูได้จากใบอ้างอิงได้เลย ตัวที่สาม คือ blood urea nitrogen หรือว่า บี ยู เอ็น ค่านี้ก็ สิบเอ็ดจุดแปด นะคะ ก็คือยังอยู่ในค่าปกติอยู่ ถ้าจากผลตรวจเลือดนี้ควรจะอยู่ในค่า แปดถึงยี่สิบ นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ไปตรวจตามคลินิกหรือโรงพยาบาลก็สามารถดูค่าอ้างอิงได้จากแลบนั้นๆเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะต่างกันเล็กน้อย ค่านี้สำหรับท่านนี้นะคะ บี ยู เอ็น ยังปกติอยู่ บางท่านนะคะ บี ยู เอ็น จะสูง สูงเกิน ยี่สิบ นะคะ อาจจะ ห้าสิบ แปดสิบ หรือ หนึ่งร้อย ถ้าค่านี้สูงแล้วก็ควรจะระมัดระวังเรื่องของน้ำท่วมปอด แล้วก็ลดการทานอาหารโปรตีน ลดเนื้อสัตว์นะคะ หรือบางท่านอาจจะต้องงดเลยค่ะ ในไตเสื่อมระยะที่ สี่ ระยะที่ ห้า ระดาแนะนำเพิ่มเติมอีกนะคะ ในส่วนของค่าแร่ธาตุ ในใบตัวอย่างนี้จะมีค่าโซเดียมนะคะ เอ็น เอ ค่าโซเดียม สำหรับท่านนี้ตัวอย่างก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ยังอยู่ในค่าปกติอยู่ แล้วก็อีกค่าหนึ่งคือโพแทสเซียม ค่า เค โพแทสเซียมจะอยู่ในผักแล้วก็ผลไม้นะคะ สามจุดหกสาม ก็ยังอยู่ในค่าปกติ ส่วนใหญ่แล้วไตเสื่อมระยะที่ สี่ ที่ ห้า ค่านี้ก็จะเกินด้วยนะคะ
เพื่อนๆท่านไหนที่ยังสงสัยเกี่ยวกับการอ่านผลตรวจเลือดก็สามารถส่งมาให้รดาดูได้นะคะ ที่ Line ไอ ดี แอท gelbyrada รดาให้คำปรึกษาเป็นรายบุคคลเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ